สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามเพจนะครับ วันนี้ก็ทำภารกิจตอนเช้า เมื่อคืนก็ พาผู้ปฏิบัติเขา ตอนกลางคืนนะครับ วันนี้ก็เป็น ช่วงเช้าของวันจันทร์ ก็มาผู้ปฏิบัติทั้ง งานจราจรทั้ง สายตรวจนะครับ
มาให้บริการท่านที่หน้าอำเภอบางบานวันนี้
ตามนโยบาย มา
พ่อแม่พี่น้องท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตา
ถนน
ไม่ว่าจะเป็นด้านสายตาสั้น สายตายาวแว่นกันแดดตาแพ้แสงแพ้ลมเรามาให้บริการ
สายตา ส่วนมากก็ว่ากล่าวตักเตือนครับลงแอปขับดีนะครับว่ากล่าวไม่ได้มีการออกใบส่งใบสั่ง อะไรหรอกครับ ส่วน การตรวจค้นรถก็ดูรถต้องสงสัยนะครับ เราก็พิจารณาดู พิจารณาดูนะครับตาม ตามหลักความ น่าเป็นไปได้ ประชาสัมพันธ์ซะมากกว่า เป็นเป็น มันเป็นการปฏิบัติที่ต้อง ต้องต้อง ต้องปฏิบัตินะครับ จะประมาณว่า เอ่อท้อถอยท้อแท้ ก็ไม่ได้สังคมก็ต้องมีการตรวจสอบคนต่างๆเนาะด้วย ผู้ปฏิบัตินะ ลองดู อบจ นะครับ อาจจะถูกใจพี่น้องบ้างไม่ถูกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าใจความรู้สึกอยู่แต่โดยหลักเราก็ทำถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ เพื่อสังคมเราน่าอยู่ไม่มีอะไรหรอกครับ บางที สุจริตชนก็อาจจะ มีความอุ่นใจ แต่ผู้ที่ละเมิดหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะ มีความรู้สึกว่าเออไม่โดนใจการอยู่ในสังคมร่วมกัน เนาะมันมีกฎกติกาครับพี่น้อง ผมก็ได้มาร่วมทำ เพจทำอะไรด้วยก็ เริ่มมีส่วนในการหารายได้ที่มันสุจริต อะไรอย่างเงี้ย มันมันก็เป็นความท้าทายของเราด้วย ครับแต่ไม่กระทบกับการปฏิบัติงานนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง ต้องต้องระมัดระวังความปลอดภัยอะไรต่างๆด้วย นะครับ แต่ถ้าก็อยากจะสื่อให้พี่น้องได้รับทราบว่าผู้ปฏิบัติเขาปฏิบัติด้วยความ ตั้งใจ เพื่อหวังผลให้เกิด ความ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมีความสุขในสังคมอ่ะเนาะ ประมาณนี้ก็ว่ากล่าวตักเตือนลงแอปขับดี ก็นะครับ เข้าใจบริบทพี่น้อง แต่หลักๆก็คือไม่อยากให้เกิด อุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว มีการสูญเสียหรือ บาดเจ็บ ที่รุนแรงที่ บางครั้งมันก็ได้บรรเทาได้นะพูดถึงถ้าทำให้ถูกต้อง ใส่ใจในการปฏิบัติสวมหมวกสวมหมวกกันอะไรเงี้ย เนาะ
ผมจะลงตักเตือนนะครับ ลุงเคยโดนเตือนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เตือนทางแอปเนี่ยนะ
ไม่สวมหมวกไม่พกพาใบขับขี่
<laughs>
เนี่ยโดนเหมือนกันเลย
ชอบลงแอป <laughs> โอเคก็ทำยังไงก็มีโอกาสก็หาใส่หน่อยก็ดีเนาะปลอดภัยเราด้วย
แต่คือว่า
เนาะ
ยกไปใช้นี่มาไอ้นี่ก่อนเนี่ยมา
อ๋อ
เรื่องงานก่อน
ครับครับ
ไหนก็
เป็นห่วงเป็นห่วง
ขอบคุณครับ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 
ไม่มีอะไรเป็นห่วงเฉยๆ
ขับรถไปไหนเดี๋ยวผมรถปลอดภัยสุดครับ
โอเคครับ